ไอ้เสื้อขาวเขาข้างๆนะแป๊บนึง เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสวนราช ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 9นะครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นอาจารย์โลดนะครับ อาจารย์โลดฟันดาบนะครับ อาจารย์โลดฟันดาบแต้มตามไปนะครับ0-3เอาเสิร์ฟไปเรียบร้อย แต้มที่1มานะครับ1-3 1-3เอาเสิร์ฟไปโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้าง เราอยู่กันที่สนามสวนราช ซอย 9แล้วครับประชาราษฎร์บำเพ็ญห้วยขวางนะครับ3-1เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้โหเปิดแตกนะครับเอาแล้วครับตอนนี้4-1นะครับเจ้าชิดบางพีน้อยขึ้นนำนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอาโยกอาจารย์โลดปากเขาให้โอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ทั้ง10ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ นี่แต่ก็ เดี่ยวฟรีสไตล์นะครับระหว่างอาจารย์โลดฟันดาบกับเจ้าชิดน้อยบางพีครับ ชิดบางพีน้อยนะครับ เอาเซิร์ฟ4-1นะครับ5-1นะครับตอนนี้ เปิด เอายก 1-5นะครับโอ้โหต้องกลับมานะครับอาจารย์โรจน์นะครับ1-5เจ้าชิดว่าไงเตะหรือโอ้โห เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับใน ชื่อหนุ่มนาเสถียรนะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้โหอาจารย์โรจน์หลงลูกเสิร์ฟเจ้าชิดบางพีน้อย6-1นะครับ เปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา โอ้เตะใส่เน็ตนะครับ 7-1นะครับตอนนี้ ไม่เปลี่ยนนะครับ 7-1นะครับ1-7นะครับ7-1นะครับ เอาเตะโอ้โห ทักทายทาง23ท่านนะครับ 1-7นะครับ
จังหวะเหวี่ยงแล้ว ตอนโยนน่ะพี่กระทบมันไม่หรอกแต่จังหวะมันลูกมันปล่อยออกไป
มาตรฐานมาตรฐานไป นู่นน่ะเขา ยืนอย่างนั้นถูกต้องเลยนะเขาไม่เข้าเส้น
<laughs>
แต่ว่าน้องคนนั้นมันบ่เข้า
8-1นะครับโอ้โห ถือว่าห่างนะครับ เปิด เอายกอาจารย์โรจน์ว่าไงเขียว ต้องกลับมานะครับเพื่อเข้าสู่เกมให้ได้นะครับอาจารย์ ตอนนี้แต้มถือว่าห่างนะครับ1-8
แต่เบียร์ออกนิดเดียว
ทักทายทั้ง33ท่านนะครับเราอยู่ในสนามสวนราชประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย9นะครับ แถวห้วยขวางนะครับ ชิดเสิร์ฟมาโอ้โหเปิดแตกโอ้โห เสิร์ฟไล่เส้นนะครับฝานแตงโอ้โหเจ้าชิดบางพีน้อย9-1นะครับห่างกัน8แต้มเลยนะครับ เอ้าเสิร์ฟมา เปิด เอายก เขียวไป
เสียจังหวะมันเราเสิร์ฟก็ยาก
1-9นะครับ เปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเจ้าชิดเขียวเรียบร้อย9-1นะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากๆเลยครับตัดมาทางขาขวานะครับ เอาเสิร์ฟมา11แล้วครับโอ้โห11-1นะครับ11-1นะครับ เกมนะครับโอ้โห
เกม13แล้วเกม
เกม12หรือเกม13นะครับ
ยังน่าจะเหลืออีกลูก
เกม13นะครับไม่ใช่เกม12นะครับ
เสิร์ฟฟรีเสิร์ฟฟรี เสิร์ฟฟรีก็ให้13
12-1โอ้โหอาจารย์โลดสู้ไม่ได้เลยครับ เปิดหนึ่ง เอายก เขียวไปเรียบร้อยยังล็อกอยู่นะครับยังไม่เกมนะครับ
เดี๋ยวมันเข้าไปคืบนึง จังหวะเจ้าว่าได้ เข้าไปจริงอยู่
12-1นะครับเกมไม่เกม เกมนะครับโอ้โห เจ้าชิดบางพี่น้อยเอาชนะอาจารย์โรจน์ไปด้วย10สกอร์13-1นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นตะกร้อ2-2นะครับ เข้มประเวศนะครับจับคู่กับป๋าชัยยานะครับ เจอกับเจ้าคิว แล้วก็เจ้าสิมนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ